ความเสี่ยงเลี่ยงได้โดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
การบนบานและการนำอาหารไปแก้บน เป็นอีกหนึ่งความเชื่อที่คนไทยมีมานาน และเมื่อถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว อาหารเหล่านั้นมักถูกนำมารับประทานหรือแจกจ่ายต่อไป
ลูกช้างนำไข่ต้มมาถวายแก้บนที่เจ้าแม่ดลบันดาลให้ลูกช้างได้แผงขายในโรงเรียนสมใจนึก
ท่านศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลยนะเนี่ยน่าเลื่อมใส
ต่อไปขอให้เจ้าแม่รับประทานไข่ต้มหลังจากนั้นก็ถึงคราวของพวกเรา เชิญเจ้าแม่เลยจ้ะ เอาล่ะ คิดว่าเจ้าแม่คงอิ่มละต่อไปก็ถึงคราวของพวกเรากันบ้าง เริ่มจากเด็กก่อน น่าจะอร่อยอืม อ่าเรียบร้อย เป็นไงคะ
กลิ่นแปลกๆ
อุ้ยกลิ่นบุญ อุ้ยนี่คิดออกแล้วนี่เดี๋ยวจะเอาไข่พวกนี้ไปบริจาคให้เด็กๆที่โรงเรียนกินเด็กๆกินไข่มีสุขภาพดีแข็งแรงทุกคนเยี่ยม
เร็วครับนายฮ้อยครับ ซีอิ๊วกินไข่ต้มแก้บนเข้าไปปวดท้องใหญ่เลยครับเร็วครับ
โอ๊ยปวดท้อง
นี่ไงครับตอนนี้เด็กๆที่กินไข่ต้มแก้บนของนายสมชายเข้าไปอ่ะปวดท้องและก็แห่ไปที่อนามัยกันใหญ่เลยครับ
ไข่ต้มที่ใครๆนิยมแก้บนกันนั้นผ่านการต้มมานานกว่าจะถึงมือผู้บริโภค ซึ่งระหว่างนั้นอาจจะเกิดการปนเปื้อนจากเชื้อแบคทีเรียจุลินทรีย์ต่างๆมากมาย ทำให้รับเชื้อโรคหลังรับประทานอาหารเข้าไปเหมือนอย่างเช่นข่าวเด็กนักเรียนจังหวัดเชียงใหม่ที่ตรวจพบเชื้อซาโมเนลล่าหลังรับประทานไข่ต้มแก้บนที่รับบริจาคมาทำให้เกิดอาการท้องร่วงอย่างรุนแรงกว่า สี่ร้อย คน ฉะนั้นก่อนรับประทานอะไร ขอให้สังเกตสีและกลิ่นของอาหาร แต่ทางที่ดีควรรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆใช้ช้อนกลางและล้างมือบ่อยๆเพื่อความปลอดภัยในการบริโภคครับทีนี้ก็เข้าใจแล้วใช่ไหมล่ะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้ว
นี่ไงทำเป็นหน้าใหญ่ใจบุญปวดท้องร่วงไปทั้งโรงเรียนเลยเห็นไหม
รู้นะว่าหวังดีแต่ว่าคราวหน้าคราวหลังเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องความสะอาดด้วยนะ
จ้า
สนับสนุนโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข